สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันวันนี้ด้วยเครื่องดนตรีชนิดใหม่ ก็คือกลองนั่นเองนะคะ กลองก็เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ให้จังหวะเด็กๆได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเคลื่อนไหวโดยการ ให้จังหวะเสียงกลองนะคะ ให้เด็กๆปฏิบัติ ตามคำสั่งและเคลื่อนไหว นะคะ โดยเด็กๆสามารถเคลื่อนไหวได้ตามจังหวะที่คุณครูเคาะนะคะ พร้อมแล้ว เด็กๆ เคลื่อนไหวตามจังหวะกันเป็นแล้วใช่ไหมคะ ช้า เด็กๆก็เคลื่อนไหวช้า สองครั้ง เด็กๆก็เคลื่อนไหวไปตามจังหวะที่เด็กๆนั้นเนี่ยได้ยินนะคะ ไปตามคุณครูเลยค่ะ โอเคไหมคะ อ้าว ตามนี้เลยนะ อ้าว เคลื่อนไหวเองเลย คุณครูจะไม่ทำให้ดูแล้วนะคะ เด็กๆ พร้อม หนึ่งจังหวะนะคะ พร้อม จังหวะหยุดให้หยุดเลยนะคะ เยี่ยมมากค่ะเด็กๆปรบมือตัวเองหน่อย โอเค วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนั้นเนี่ยนะคะ ฟังคำบรรยายจากคุณครู แล้วให้เด็กๆนั้นเนี่ยทำตามคำบรรยายนะคะ อ่ามาดูกันเลย ถ้าคุณครูพูดอะไรก็แล้วแต่ให้เด็กๆสามารถจินตนาการและทำไปตามคำบรรยายได้ เอาตัวอย่างดูนะคะ วันนี้น้องข้าวหอม นั่งดูโทรทัศน์ อ่าน้องข้าวหอมก็นั่งลงไป อ่าเด็กๆคะ อ่ะนั่งข้างล่างก็ได้นะคะ อ่ะคุณครู ไอเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเด็กจะงง อ่ะ คุณครูจะเอาเก้าอี้มาแล้วกันนะคะ แต่เด็กๆอาจจะไม่ต้องใช้เก้าอี้เด็กๆก็นั่งลงที่พื้นได้เลยนะคะ เด็กๆอ่ะ พร้อมนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณจะใช้เก้าอี้กันแล้วกันเพราะว่าเวลาคุณครูนั่งลงไปเด็กๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะ วันนี้น้องข้าวหอม นั่งดูทีวี และก็ กดดูช่องสาม กดดูช่องสี่ แล้วก็นั่งดูไปยิ้มไป เห็นกระต่ายในทีวีน้องข้าวหอมลุกขึ้นแล้วกระโดด โอ้น้องข้าวหอมมีความสุขมากเลยแต่เสียงทีวีไม่ค่อยได้ยินเลยน้องข้าวหอมก็เดินไปหยิบรีโมท เดินไปหยิบรีโมทแล้วน้องข้าวหอมก็กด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 ให้เสียงดังขึ้น แล้วน้องข้าวหอมก็นั่งดูไปอย่างมีความสุข โอเคไหมคะเด็กๆแค่นี้เองนะคะคุณครูพูดคำบรรยายอะไรไปเด็กๆก็ทำตามที่คุณครูบรรยายไปนะคะ เอาเอาอีกเที่ยวนึงเอาพร้อมเลยนะคุณครูไม่ต้องทำให้ดูแล้วนะคะเด็กๆทำเองได้เลย วันนี้ น้องข้าวหอม มานั่งดูทีวี และน้องข้าวหอมก็กดดูช่องสาม อุ๊ยไม่สนุกเลยน้องข้าวหอมเปลี่ยนช่องเป็นช่องเจ็ด ก็ไม่สนุกเปลี่ยนอีกช่องหนึ่ง ไปกดที่ช่องเก้า อุ๊ยมีการ์ตูนด้วยน้องข้าวหอมได้ดูการ์ตูนและในการ์ตูนนั้นมีกระต่ายตัวหนึ่ง ลุกขึ้นแล้วก็กระโดด กระต่ายตัวนั้นกระโดดไปทางซ้าย กระต่ายตัวนั้นกระโดดไปทางขวา กระต่ายตัวนั้นกระโดดไปข้างหลัง น้องข้าวหอม ได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดเลยน้องข้าวหอมก็เลยเดินไป หยิบรีโมทแล้วก็ปรับให้เสียงดังขึ้น แล้วน้องข้าวหอมก็นั่งดูการ์ตูนอย่างมีความสุขยิ้มเอียงซ้าย ยิ้มเอียงขวา แล้วก็ทำท่ามีความสุข โอเคไหมคะเด็กๆเก่งมากนะคะเอาอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งนะคะเอาทุกคนลุกขึ้นยืน ป๊อ ตอนนี้ครูใช้ เครื่องเคาะอีกอันหนึ่งนะคะ สอง ฟังจังหวะนะคะฟังจังหวะไปตามจังหวะ เร็วๆค่ะเร็วๆ โอเค อ้าวฟังคำบรรยายอีกครั้งหนึ่งนะคะทำท่าตามตามคำบรรยายที่ครูพูดไป วันนี้น้องข้าวหอม ไปนั่งดูทีวี เมื่อไปถึงทีวี น้องข้าวหอมก็เปลี่ยนช่องทีวี เปลี่ยนไปดูช่องเจ็ด ไม่สนุก เปลี่ยนใหม่ ไปดูช่องห้า ก็ไม่สนุก เปลี่ยนอีกไปดูช่องเก้า น้องข้าวหอมเห็นการ์ตูนโอ้ยเลยนั่งดูช่องนี้อย่างมีความสุขการ์ตูนที่น้องข้าวหอมดูนั้น มีกระต่ายตัวหนึ่ง ลุกขึ้นแล้วกระโดด กระโดดไปข้างซ้าย กระโดดไปข้างขวา กระโดดไปข้างหน้า แล้วกระโดดถอยหลัง น้องข้าวหอมนั่งดูการ์ตูนอย่างมีความสุขแล้วก็ยิ้ม แต่ เสียงมันเบามากเลยเสียงทีวีน้องข้าวหอมก็เลยเดินไปหยิบรีโมท แล้วปรับเสียงให้ดังขึ้น แล้วน้องข้าวหอมก็ นั่งดูไปยิ้มเอียงซ้ายยิ้มเอียงขวา และทำท่าทางอย่างมีความสุขคุณพ่อเรียกน้องข้าวหอมก็เลยลุกขึ้นปิดทีวี โอเคไหมคะเก่งมากค่ะเด็กๆเก่งมากนะคะอ่ะอันนี้คือการทำท่าทางนะคะประกอบคำบรรยายตามจินตนาการนะคะที่เด็กๆได้ฟังแล้วเด็กๆก็ทำท่าทางไปนะคะใครที่ทำท่าแบบไหนก็ถือว่าเด็กๆนั้นเก่งทุกคนเลยนะคะอ้าวพร้อมมาอ่านกอไก่กันนะคะวันนี้อ่ะคุณครูขออนุญาตเอาเก้าอี้ออกนิดนึงนะคะ อ่ะพร้อมค่ะ พร้อมนะคะ อ่านตามคุณครูกันลูก ขอไก่ ขอไข่ ขอขวด ขอควาย คอคน ขอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง สอโซ่ ชอกระเชอ ยอหญิงดอชดา ตอประตัก สอสันฐาน ต่อไปนะคะ พอพาน ฝอฝา ผอพึ่ง ปอปลา บอใบไม้ นอหนู ทอทง ทอทหาร ถอถุง ต่อเต่าดอเด็ก นอเนน ทอผู้เฒ่า ทอมโท ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสารา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่างตัวสุดท้ายตัวอะไรคะ อนกฮูกตาโตนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะปรบมือตัวเองหน่อยนะคะ วันนี้เราได้เคลื่อนไหวได้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็ได้ทำท่าทางตามจินตนาการด้วยนะคะได้ฟังนะคะและได้ใช้ภาษาได้อ่านนะคะแล้วเดี๋ยวเด็กๆนะคะอย่าลืมเด็กๆจะต้องส่งงานกันด้วยนะคะถ้าเด็กๆไม่ส่งงานที่คุณครูให้ไป เด็กๆก็จะไม่ ได้การ คุณครูก็ไม่สามารถจะพัฒนาไม่สามารถที่จะไปติ๊กให้เด็กๆได้ว่าเด็กๆนั้นเนี่ยทำได้ดีแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูฝากเด็กๆด้วยนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะดูงานน้องๆแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดีแสนยินดีที่ได้พบกัน เธอและฉัน พบกันสวัสดีบ๊ายบายค่ะเด็กๆ